เสร็จแล้ว
ปากทางอะลูก
เยอะ โอ้ แค่นั้นแค่นี้ได้ไหม
แค่คิดเดินแค่เนี้ยเราเป็นบ่นใหญ่
โอ้ปวดขาเลย
ปากทางอะลูก
ภาพนิ่งเดี๋ยวพี่ภาพนิ่ง
เฉยๆ ไม่ร่วงนะ ก็จับขึ้นเรือ
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
หัวแดงหัวแดงไปเลย
ไป
ป้าเป็นไงบ้างเนี่ยน้ำ กี่วันแล้วเนี่ยป้า
สี่วันแล้วค่ะ
สี่วันแล้วใช่ไหม
ไถออกใส่เอารถไถออกมาแล้วงั้นก็ถ่ายนี่ก่อนก็ได้แล้วมาถ่ายนี่
อันนั้นอันนั้นน่าดูกว่า
ไม่ผมจะรอ
กว้าง สิบ ห้าคูณห้าสิบสิบสิบ
น้ำลงลงก็ขายก็ซิมจอตั้งอยู่เราก็มา
ห้าวันนี้ ถ้าเริ่มเริ่มเริ่มท่วมห้าวันนี้ค่ะ ค่ะ
ไงคนของหนีไปไง
ที่นี่ไม่ได้ขนของหนีเพราะว่าที่นี่มีแพไงคะ
เออทำไมถึงทำแพงอย่างนี้ล่ะ
ทำแพนี้สภาพของบ้านหมู่หมู่หนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยนะคะ คือมันท่วมทุกปี เราก็ต้องเตรียมความพร้อมใช่ไหมคะ
เลยเอาทำเป็นแพบ้าน
ค่ะ
ไว้ขนของหนีได้
ขี้เกียจขนของอะค่ะ เพราะยังไงมันก็ท่วมทุกปีอยู่แล้ว ท่วมน้อยท่วมมากมันก็ท่วมประจำอะค่ะ
ทำแพนี้มานานอยู่ครับป่า
ทำแพปีนี้ค่ะ ปีนี้
ปีนี้เลยเนาะ
ค่ะ
รับเลย
ทำปีนี้
อืม เป็นไงใช้อะไรมั่งครับถังเหรอ
ถังกะลอน
ถังแกลลอน
ค่ะ ถังกะลอนพลาสติก
อืมสั่งสองร้อยลิตรเนาะ
ค่ะ
กี่
ถังร้อยลิตร
เอาถังร้อยลิตรกี่ถังครับป้า
สามสิบถังค่ะ
เออแล้วอยู่ด้วยกันได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อยู่ได้หมดอะค่ะก็เราคิดแล้วว่าถ้าพูดถึงเราไม่ทำอย่างนี้เราก็อยู่กับตรงนี้ไม่ได้อะค่ะ
เหรอ อืม กลัวไหมต่อต่อไปมีถังแล้วกลัวไหมไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว คิดคิดได้นานยังครับป้า
คิดนานแล้ว ปีที่แล้วมันน้อยกว่านี้แล้วมันเก็บของไม่หมด
อืม อืม
ปีนี้ก็เลยขยายให้มันใหญ่ ขึ้นมา แต่เราอยากจะรู้ว่า <laughs> มันจะท่วมชั้นบนอีกไหมอะค่ะ
อืมตอนนี้จะขั้นสองอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ก็สายใช้สายดึงพยุงกันไว้
ดึงพยุงกันไว้ค่ะ